สิขี้ถี่หยัง
โอ้บักอันนี้จังไดจังสร้างให้เป็นแท้
กินแม่กิน
อย่าคุยอย่าคุย
กู บักลูกเขย
หยังอีก
มึงเอาควายอันเอาหญ้าไว้ให้ควายแล้วบ่แม่สวยเติบล่ะ
เอาให้แล้วอุ้ยเจ้า
บ่ โอ้ย
ว่าตั้งแต่ข่อยบ่ได้เรื่องอยู่เลยล่ะเจ้านั่น
โอ้ยก็ว่าจังสี่แล้ว ยามใดก็บ่หม่อมมือกูจักเทื่อ
เฮ้ย
กูนั่นสิให้มันหม่อมนะมื้อนี้ก็กูสิถามนั่น
เฮ็ดหยังก็บ่คักเท่าเจ้าของเฮ็ด
โอ้ยมันก็ของแท้นั่นล่ะเว้านั่น เว้าถือกูก็ว่าถือแล้วนะ
เนาะ
แนวเว้าแนวเฮ็ดบ่ได้ให้กูเชื่อใจจักมือแหมแต่ละมือน่ะ
เป็นอีหยังล่ะไปยังคือเถียงกันหายกันแต่เช้าแต่แม่เฒ่าก็ลูกเขยนี่แม่
ไม่ มันเฮ็ดบ่ให้กูไว้ใจจักมือแหม
โอ้ยเช้าบอกกันเช้าบอกกันกินข้าวว่าแซ่บมากกินข้าว
อีหยังล่ะนั่น
ก้นกระปูมันไปใส่รอบมาเคลื่อนในกระปู
บุ้ยมันเป็น
แบบแซ่บเลยเลยแม่แบบแซ่บเลย
เอ้า มันคือเป็นแต่แสบแต่เขาแตงเขากินละพาไปเบิ่งมันต่อเด้อข่วยนั่น
เอาก็ที่เขาก็ละเนาะ
ก็นั่นละพากินพากิน
เจ้าก็ที่อัน
อย่าปากอย่าปากอย่าเว้ากันกินข้าว
โพดโพแท้
ห่วย ย่ามเว้ากันก็ไม่ให้กินข้าวโอ้ย่ามเขากินข้าวเขาไม่ให้เว้ากันเห็นบ่
โอ้ยแมนแมนความมึงน่ะนาง
เราก็ถือเอากิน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 แบบแซ่บได้เลยนี่ เอากินแม่กินเอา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  แซ่บขนาดไหน
อืมอีหลีบ่นาง
จกเขายังสิจกลงข้างเดียว
เฮ็ดจังไดอีกซั่นน่ะ
โอ้ย
คุยคำใหญ่ๆแม่คุยคำใหญ่ๆมันจังแซ่บมันมันมัน
คุยบ่
คุยเลยแม่คุยเลยมันจังแซ่บ
จักอีหยังได้บักอันนี้
มันแฮงมีน้อยเจ้าสิไปคุยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้แหม
โอ้ย กับมันว่ามันแสบแหมกูสิลองคุยเบิ่ง
อันนี้ก็หวงความกินหอยแม่เฒ่า
อุ้ย แสบอีหลีเลย
แซ่บบ่แม่แซ่บบ่เอาคุยคุยเลยแม่
เออมันจะเฮ็ดนะ
อืมอ่ะ อืมแซ่บแซ่บ
อืมมันจะหัวเฮ็ดอืม
ฟ้าวกิน
อืมอืม
กินแม่กิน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 
โอ้ย
อืมมันจะเนี่ยแสบแสบ
อืมกินกินกิน
นั่งใต้อยู่หันละ
คุยพักคุยพักมันจังแซ่บ
อย่าคุย
เออเออเออ
โอ้ยบอกว่าอย่าคุย
มึงเบิ่งไงมึงเบิ่งไง
สิไปคุยคำใหญ่ปานนั้นมันก็สิอิ่มบ่
มึงจมหนามึงไงมึงนั่งใต้อยู่มึง
อย่าคุย
มึงอยากกินเหรอมึง
โอ้ย สิเบิดแล้ว
สิเบิดก็ฟ้าวกินติล่ะ
มันมีอยู่สองโต๊ะน้อยๆหนึ่งถึกรอบ
กินแม่กินกินกินมันข้าจะบอกตั้งหัวมัน
บักอันนี้มึงก็กี่ทีบ่แล้วบ่ทั่วแท้แหม่ ฮะ
สิขี้ถี่หยัง
โอ้บักอันนี้จังไดจังสร้างให้เป็นแท้
กินแม่กิน
อย่าคุยอย่าคุย
กู เฮ้ยหัวมันแดก ให้แต่กูนี่ได้กิน
โอ้ ย
ตั้งให้เป็น สมหนังบ่บัดนี้มึงจะกินบ่
เป็นอะไรมึงบาดนี่
หืม
ต้นกระปูกูแบบแซ่บ
โอ้ ย กองเอเล่อยู่ในขี้ดิน
ไปอาดลาด ก็แล้วได้กินสามคำบ่อิ่มจ่อย
ไม่
เป็นน้ำหัวมึงนี่แหละจักเว้าอีหยังดูกินแค่ความกินความอยาก
อุ้ย
เป็นจังไหนมึงบาดนี่ได้กินหลายบ่
เล่าก็คุยคำใหญ่โพด โอ้ย โพดโพ